ผสมผสานความระทึกขวัญของฆาตกรโรคจิตเข้ากับเรื่องราวเหนือธรรมชาติของผีและวิญญาณ เคล้าด้วยดราม่าความเจ็บปวดและการเติบโต พัฒนาการของเด็กน้อยผู้อ่อนแอ สู่การเผชิญหน้ากับฆาตกรต่อเนื่องที่โหดร้ายที่สุดของเมือง เป็นเสน่ห์สำคัญที่ทำให้หนังนั้นแตกต่าง และน่าติดตามอยู่ตลอดทั้งเรื่อง สามารถสร้างบรรยากาศอันน่าสะพรึงกลัว และน่าดึงดูดได้ในเวลาเดียวกัน และการใช้เทคนิค jump scare อย่างชาญฉลาด สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Filmment Review นะครับ และภาพยนตร์ที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้ก็คือ The Black Phone สายหลอนซ่อนวิญญาณ เรื่องราวของฟินนี่ เด็กชายวัย 13 ปีที่ถูกฆาตกรต่อเนื่องคนหนึ่งลักพาตัวไป และก็จับเขาขังเอาไว้ในห้องใต้ดินนะครับ ซึ่งในห้องใต้ดินนี้มีโทรศัพท์ปริศนาที่สามารถเป็นสื่อกลางระหว่างฟินนี่และก็เหยื่อคนก่อนๆของฆาตกรรายนี้ได้ ฟินนี่จึงต้องร่วมมือกับวิญญาณของเหยื่อทุกคนเพื่อเอาชีวิตรอดจากฆาตกรรายนี้ให้ได้ ภาพยนตร์เรื่อง The Black Phone เป็นผลงานการกำกับของ scott derrickson เจ้าของผลงานสยองขวัญอย่าง The Exorcism of Emily Rose และ Sinister โดยเป็นการดัดแปลงจากเรื่องสั้นภายใต้ชื่อเดียวกันจากผลงานการเขียนของโจฮิลซึ่งเป็นลูกชายของสุดยอดนักเขียนสายสยองขวัญอย่างสตีเฟนคิงนั่นเองครับ ไอเดียตั้งต้นของภาพยนตร์นั้นน่าชื่นชมเป็นอย่างมากนะครับ เนื่องจากมันเต็มไปด้วยความเรียบง่าย แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็แฝงไปด้วยรายละเอียด และก็องค์ประกอบที่แปลกใหม่เช่นเดียวกันครับ โดยการผสมผสานความระทึกขวัญของฆาตกรโรคจิต เข้ากับเรื่องราวเหนือธรรมชาติของผีและก็วิญญาณ เคล้าด้วยดราม่าของความเจ็บปวดและการเติบโตครับ ภาพยนตร์เรื่อง The Black Phone นั้นเลือกจะโฟกัสไปที่ตัวละครหลักอย่างฟินนี่ เด็กหนุ่มน้อยวัย 13 ปีที่มักจะถูกเพื่อนในโรงเรียนในกลั่นแกล้ง และก็ใช้ชีวิตอยู่ในครอบครัวที่เต็มไปด้วยความรุนแรงครับ เส้นทางการเติบโตจากกระสอบทรายของผู้คนรอบข้าง สู่การเผชิญหน้ากับฆาตกรต่อเนื่องที่โหดร้ายที่สุดของเมือง จึงเป็นเสน่ห์สำคัญที่ทำให้ The Black Phone นั้นแตกต่าง และก็มีความน่าติดตามอยู่ตลอดทั้งเรื่องครับ แต่สิ่งที่ต้องแลกมาก็คือจิ๊กซอว์ชิ้นต่างๆของภาพยนตร์นั้น ไม่ได้ถูกต่อลงล็อกอย่างครบถ้วนมากนะครับ กล่าวคือเมื่อภาพยนตร์เนี่ยเลือกจะให้พื้นที่ไปยังตัวละครหลักเพียงอย่างเดียวทำให้รายละเอียดต่างๆโดยรอบของเหตุการณ์นั้นหล่นหายจากภาพยนตร์ไปพอสมควรครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการสืบสวนของตำรวจ ที่มาของเรื่องราวเหนือธรรมชาติที่เกิดขึ้นในภาพยนตร์ ปัญหาครอบครัวของตัวละคร ปูมหลังและแรงจูงใจของฆาตกรในเรื่อง รวมไปถึงเรื่องราวของเหล่าตัวละครสมทบ ที่ล้วนแล้วแต่น่าสนใจแต่กลับไม่ได้ถูกต่อยอดมากนักนะครับ โดยเฉพาะตัวละครอย่างเกวนน้องสาวของฟินนี่ ซึ่งแม้จะมีเวลาบนจอไม่มากนัก แต่ความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาก็ถูกถ่ายทอดออกมาได้อย่างอบอุ่นและก็ละเมียดละไมมากๆครับ สิ่งที่ภาพยนตร์เรื่อง The Black Phone ทำได้อย่างยอดเยี่ยมก็คือ การสร้างบรรยากาศอันน่าสะพรึงกลัว และก็น่าดึงดูดภายในเวลาเดียวกันครับ โดยภาพยนตร์นั้นสามารถใช้สถานที่ถ่ายทำอันน้อยนิด มาสร้างประโยชน์สูงสุดให้กับเรื่องราวได้อย่างยอดเยี่ยม นอกจากนี้ภาพยนตร์ยังฉลาดในการใช้เทคนิค jump scare เท่าที่จำเป็นเท่านั้นนะครับ ซึ่งผลลัพธ์ก็คือมันสามารถโจมตีผู้ชมได้ทุกครั้งอย่างไม่ทันตั้งตัวจริงๆครับ เมื่อบรรยากาศที่ยอดเยี่ยมถูกผสมผสานเข้ากับการแสดงอันน่าขนลุกขนพองของ ethan hawke ก็ยิ่งทวีความระทึกขวัญให้กับเรื่องราวได้อย่างยอดเยี่ยมครับ น่าเสียดายที่การประจันหน้ากันระหว่างฟินนี่และก็ฆาตกรโรคจิตในเรื่องนั้น มันมีน้อยเกินไปและก็จบลงอย่างรวดเร็วไปสักหน่อยครับ นอกจากบรรยากาศอันยอดเยี่ยมแล้ว The Black Phone ยังมาพร้อมกับจังหวะการเล่าเรื่องที่เนิบช้าแต่หนักแน่นมากๆครับ โดยภาพยนตร์นั้นใช้เวลาในช่วงต้นเรื่อง สร้างความสัมพันธ์และก็แนะนำตัวละครให้กับผู้ชมได้รู้จัก แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็สามารถสร้างความไม่น่าไว้วางใจให้กับเรื่องราว พร้อมกับปล่อยความโหดร้ายทารุณ ค่อยๆ คืบคลานเข้ามาหาตัวละครอย่างช้าๆ โดยจังหวะที่แม่นยำนี้เองครับทำให้ในช่วงกลางเรื่องซึ่งมักจะเป็นจุดตกท้องช้าง ของภาพยนตร์แนวระทึกขวัญหลายต่อหลายเรื่องนะครับ แต่เมื่อผู้ชมเนี่ยคุ้นชินกับจังหวะการเล่าเรื่อง แล้วก็ร่วมเอาใจช่วยตัวละครอย่างเต็มที่แล้ว ปัญหาดังกล่าวเนี่ยจึงไม่ส่งผลกระทบกับ The Black Phone เลย แม้ว่าเหตุการณ์ในภาพยนตร์นั้นจะไม่ได้เดินหน้าเท่าไหร่นักก็ตามครับ โดยสรุปแล้วนะครับภาพยนตร์เรื่อง The Black Phone นั้น เป็นตัวอย่างที่ดีหากจะพูดถึงบทภาพยนตร์ที่ชาญฉลาด และการใช้ทรัพยากรที่มีในมือได้อย่างคุ้มค่า นอกจากนี้ภาพยนตร์ยังมาพร้อมกับบรรยากาศอันน่าสะพรึงและก็ดึงดูด จังหวะการเล่าเรื่องแบบเล่นน้อยได้มาก และสามารถผสมผสานเรื่องราวเหนือธรรมชาติ เข้ากับความระทึกขวัญและก็ดราม่าได้อย่างลงตัวครับ อย่างไรก็ตามผมก็ต้องบอกกันตามตรงนะครับว่า ตัวหนังเนี่ยยังมีคำถามที่ไม่ได้ถูกสำรวจอีกมากมาย หากขยับขยายความยาวเพิ่มขึ้นอีกสักหน่อย ก็น่าจะทำให้ภาพรวมของ The Black Phone นั้นกลมกล่อมมากขึ้นครับ ประเด็นตกผลึกจากภาพยนตร์เรื่อง The Black Phone สายหลอนซ่อนวิญญาณ ที่ผมจะชวนผู้ฟังทุกท่านมาคุยกันในวันนี้ก็คือ การเติบโตเป็นผู้ใหญ่ด้วยการก้าวข้ามความกลัวภายในจิตใจของตัวเราเอง ภาพยนตร์นั้นเลือกจะพาผู้ชมเดินทางย้อนกลับไปในยุค 70 ถึง 80 นะครับ ซึ่งเป็นยุคสมัยที่สังคมเนี่ยยังไม่ได้เรียนรู้ถึงภัยร้ายของการกลั่นแกล้งหรือว่าการบูลลี่กันครับ โดยเฉพาะกับเด็กผู้ชายที่มักจะชกต่อยกันในโรงเรียนเป็นเรื่องปกติ โดยใครที่สามารถป้องกันตัวเอง หรือว่าทำร้ายคู่ต่อสู้ได้มากกว่าเนี่ยก็จะยิ่งถูกสถาปนาให้เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นกว่าเพื่อนในวัยเดียวกัน นอกจากนี้องค์ความรู้เกี่ยวกับครอบครัวและก็การเลี้ยงดูบุตรนั้นยังไม่เปิดกว้างเช่นในสังคมยุคปัจจุบันนะครับนำมาซึ่งปัญหาความรุนแรงภายในครอบครัวที่ฝังรากลึกในจิตใจของเด็กหลายต่อหลายคน ขณะเดียวกันนะครับสภาพแวดล้อมสังคมของอเมริกาในยุคนั้นเนี่ยยังเต็มไปด้วยฆาตกรต่อเนื่องชื่อดังมากมายครับไม่ว่าจะเป็นครอบครัวแมนสันฆาตกรจากราศีหรือว่า Zodiac Killer รวมไปถึงเท็ดบันดี้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ภายใต้บรรยากาศดังกล่าวนะครับภาพยนตร์โฟกัสไปที่ตัวละครอย่างฟินนี่เด็กชายวัย 13 ปีที่เติบโตขึ้นมาในครอบครัวที่เต็มไปด้วยความรุนแรงนอกจากจะเป็นเหยื่อของความรุนแรงภายในบ้านแล้วนะครับฟินนี่เนี่ยยังมักจะถูกเพื่อนๆในโรงเรียนกลั่นแกล้งแล้วก็ทำร้ายเขาอยู่เสมอ ความเจ็บปวดทั้งร่างกายของฟินนี่ก่อตัวเป็นความกลัวที่ทับถมกันภายในจิตใจของเขาฟินนี่นั้นพยายามจะหลีกหนีโลกภายนอกด้วยงานอดิเรกอย่างการดูหนังและการเล่นกีฬาเบสบอลครับ ภาพยนตร์นั้นให้น้ำหนักไปที่การเติบโตของฟินนี่มากขึ้นโดยการลดทอนบทบาทของผู้ใหญ่ในเรื่องทุกคนครับ พร้อมกับเพิ่มความสำคัญให้กับเหล่าตัวละครเด็กทุกคนในเรื่องทั้งที่ยังอยู่และก็จากไปแล้วนะครับโดยเด็กทุกคนนั้นต้องมาจับมือกันเพื่อก้าวข้ามผ่านประสบการณ์อันเลวร้ายครั้งนี้ไปพร้อมกันครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเด็กทุกคนในเรื่องนั้นล้วนตกเป็นเหยื่อของความรุนแรงไม่ทางใดก็ทางหนึ่งทั้งความรุนแรงภายในครอบครัวความรุนแรงภายในรั้วโรงเรียนหรือกระทั่งความรุนแรงจากสังคมและก็ฆาตกรต่อเนื่องของเรื่อง แต่เด็กทุกคนนั้นเลือกจะไม่เติบโตเป็นผู้ใหญ่แบบที่เขาเกลียดยุติความรุนแรงทั้งหมดไว้ที่ตัวเองแล้วก็เปลี่ยนมันให้กลายเป็นความสามัคคีและความรักเพื่อเติบโตเป็นผู้ใหญ่อย่างสมบูรณ์แบบครับ ดังนั้นสารที่ภาพยนตร์เรื่อง The Black Phone ส่งตรงมาถึงผู้ชมก็คือ บางครั้งสิ่งที่ทำให้เราเติบโตขึ้นได้นั้นมันก็คือการเผชิญหน้ากับความกลัวภายในจิตใจของตัวเราเองครับพยายามทำความเข้าใจกับมันแล้วก็ก้าวข้ามบาดแผลเหล่านั้นไปให้ได้ครับ แน่นอนครับว่าเด็กหลายต่อหลายคนนั้นเติบโตขึ้นมากับการถูกรังแกจากเพื่อนฝูงถูกใช้ความรุนแรงจากครอบครัวหรือถูกสังคมกีดกันออกจากพื้นที่ของพวกเขา สิ่งที่เราทำได้กับปัจจุบันของตัวเราเองก็คือการมองลึกลงไปยังก้นบึ้งของสิ่งที่เรากลัวมากที่สุดและในมุมที่มืดมิดที่สุดนั่นเองครับเราอาจจะได้พบกับแสงสว่างเล็กๆที่จะทำให้เรานั้นก้าวต่อไปได้ซึ่งแสงสว่างนั้นก็คือความภูมิใจที่เราเนี่ยมีให้กับตัวเองที่สามารถก้าวข้ามผ่านเหตุการณ์เลวร้ายในชีวิตมาได้นั่นเอง ฝากไว้ให้คิดกันนะครับ แล้วก็มาถึงช่วงการให้คะแนนของภาพยนตร์กันแล้วนะครับ ในส่วนของบทภาพยนตร์นั้นผมขอให้ไว้ที่ 7 คะแนนครับ บทหนังของ The Black Phone นั้นมีแก่นไอเดียที่น่าสนใจเป็นอย่างมากครับ กับการเอาสิ่งที่น่ากลัวอย่างผีและก็วิญญาณเนี่ยมาตีความใหม่พ่วงด้วยเรื่องราวของฆาตกรโรคจิต และก็เรื่องราวของเด็กที่มีความเป็น loser อยู่ในตัว อย่างไรก็ตามนะครับ หนังมีหลายจุดที่ยังมีช่องโหว่และก็ยังมีปริศนาที่ไร้คำตอบอยู่มากมายเหมือนกันนะครับ หากเติมเต็มช่องว่างดังกล่าวได้มากกว่านี้เนี่ย บทหนังก็น่าจะสมบูรณ์มากขึ้นอีกขั้นตามไปด้วยครับ ในส่วนของงานสร้างนั้นผมขอให้ไว้ที่ 8 คะแนนครับ อย่างที่ผมบอกไปในช่วงรีวิวนะครับว่า สิ่งที่หนังโดดเด่นมากที่สุดก็คือการสร้างบรรยากาศครับ ทั้งการพาผู้ชมย้อนกลับไปในยุคปี 1970 ทั้งงานด้านภาพและก็การออกแบบเสียงที่เอาคนดูอยู่ในแทบทุกจังหวะ รวมไปถึงการใช้ location อย่างชาญฉลาดด้วยเช่นกันครับ ในส่วนของนักแสดงนั้นผมขอให้ไว้ที่ 7 คะแนนครับ นักแสดงหนุ่มอย่างเมสันเทมส์มอบการแสดงที่ดีมากให้กับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ โดยเฉพาะในแง่ของการพัฒนาตัวละคร จากเด็กขี้แพ้ที่ถูกรังแกมาโดยตลอด เติบโตขึ้นสู่เด็กที่ต้องต่อกรกับฆาตกรโรคจิตได้อย่างชาญฉลาดครับ ในขณะที่ ethan hawke ก็มอบบุคลิกเฉพาะตัวให้กับตัวละครของเขาได้อย่างน่าสนใจ แม้ว่าบทหนังเนี่ยจะไม่ได้เฉลยเรื่องราวอะไรของเขามากมายนักก็ตามนะครับ นับเป็นเรื่องที่น่าเสียดายครับที่ทั้งสองตัวละครนั้น ได้มีโอกาสประชันบทบาทกันบนจอน้อยไปสักหน่อยครับ ปิดท้ายด้วยแมเดลีนแมกกรอลที่แม้จะมีบทบาทไม่มากนัก แต่บทบาทและการแสดงของเธอนั้นก็สามารถขโมยซีน และก็เรียกรอยยิ้มจากผู้ชมได้อยู่ตลอดเช่นกันครับ มาต่อกันที่ข้อคิดที่ได้นะครับ ผมขอให้ไว้ที่ 6 คะแนนครับ แม้หนังจะเรื่องเล่าเรื่องราวจากมุมมองของเด็กที่มีปัญหา แล้วก็ต้องก้าวข้ามผ่านช่วงวัยอันโหดร้ายนะครับ แต่ภาพยนตร์ก็ไม่ได้จงใจขยี้ประเด็นดังกล่าวเป็นสำคัญครับ แต่เป็นการใช้เงื่อนไขดังกล่าวในการเขียนตัวละครให้น่าจดจำมากกว่า อย่างไรก็ตามการที่หนังสยองขวัญสักเรื่องเนี่ยสามารถสอดแทรกเรื่องราวของปัญหาสังคม ลงไปในภาพยนตร์ได้ในระดับนี้เนี่ยสำหรับผมถือว่าสอบผ่านแล้วล่ะครับ ส่วนสุดท้ายก็คือส่วนของความสนุกนะครับ ผมขอให้ไว้ที่ 7 คะแนนครับ การที่หนังนั้นมีจังหวะที่ช้าลงกว่าหนังสยองขวัญเรื่องอื่นๆในยุคปัจจุบัน มันเป็นอะไรที่ถูกใจผมมากๆครับ เนื่องจากมันมีเวลาให้ผู้ชมเนี่ยซึมซับแล้วก็ทำความรู้จักกับตัวละครได้มากพอ จนเราเนี่ยรู้สึกเอาใจช่วยแล้วก็ลุ้นตามไปกับเรื่องราวได้อย่างยอดเยี่ยม นอกจากนี้การใช้ jump scare ของหนัง ยังถูกใช้อย่างมีประสิทธิภาพและก็ไม่เยอะจนเกินไปครับ โดยส่วนที่ผมหักคะแนนนั้นมาจากการที่หนังเนี่ยมอบบทสรุปที่ง่ายเกินไปสักหน่อย บวกกับบางปริศนาของเรื่องนั้น ยังไม่ได้ถูกคลี่คลายอย่างชัดเจนมากนักครับ จากคะแนนทั้ง 5 ส่วนนะครับหารเฉลี่ยกันออกมาแล้วทำให้ภาพยนตร์เรื่อง The Black Phone สายหลอนซ่อนวิญญาณ ได้คะแนนเฉลี่ยจาก Filmment ไปอยู่ที่ 7 คะแนนครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Filmment รีวิวในวันนี้สำหรับภาพยนตร์เรื่อง The Black Phone สายหลอนซ่อนวิญญาณนะครับ ก่อนจากกันไปครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ Filmment ในทุกช่องทางด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Apple Podcast Spotify YouTube Channel แล้วก็ช่องทางใหม่อย่าง Blockdit นะครับ ใครที่เป็นสายอ่านเนี่ยผมจะพยายามเอารีวิวไปลงใน Blockdit ให้มากขึ้น ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับนอกจากนี้ Filmment ยังมีกลุ่มด้วยนะครับ เป็นกลุ่ม Open Chat ทาง LINE โดยทุกท่านเนี่ยสามารถค้นคำว่า Filmment แล้วกดจอยกันเข้ามาได้เลยครับ ใน EP หน้า Filmment จะนำเสนอคอนเทนต์อะไรนั้นต้องคอยติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Filmment ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ